ผู้จัดและเหล่าพระนางสุดฮอตของช่องสามทั้งพี่จิ๋มพี่หน่องพี่ไก่พี่ปิ่นแม่ก้อยอายุพี่กอบสุขพี่แดงพี่คิงอนะอาตู่อโยแม่อีทป้าจุพี่แหม่มมีพี่หนุ่มกฤษป้าแจ๋วเจษแอฟเชอรี่ปอจ๊ะจอยหยาดน้ำฝนน็อตอ้นอันตะเต๋าเอ็มกิกก้องชามต่างสวมชุดขาวสะอาดตาพร้อมเพรียงกันมาเนื่องในวันพิเศษเช้านี้ที่ผู้บริหารช่องสามคุณประวิตรมาลีนนท์พร้อมพนักงานชาวช่องสามได้ร่วมกันนำอาหารข้าวหวานดอกไม้มาสักการะศาลพระพรหมศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อให้พวกเรามีพลังและมั่นใจกับผลงานทุกชิ้นที่สร้างสรรค์ออกมาเพื่อคุณผู้ชมก่อนจะถึงพิธีศักดิ์สิทธิ์ครอบครูซึ่งปีนี้ศิษย์อาวุโสยันรุ่นเล็กทั้งเก่าและใหม่โดยเฉพาะศิษย์สุดฮอตที่มาร่วมพิธีเป็นปีแรกอย่างพี่ป๊อคิมเบอร์รี่ก้อยรัชวินรวมทั้งสมาชิกใหม่ของครอบครัวข่าวสามซึ่งประสบความสำเร็จเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเพียงชั่วข้ามคืนหลังผลงานออกสู่หน้าจอก็รีบตื่นแต่เช้ามาแสดงความกตัญญูกตเวทีพร้อมยืนยันความเป็นศิษย์ที่ดีโดยประกาศจะสร้างสรรค์ผลงานอย่างตั้งใจไม่มีที่สิ้นสุดท่ามกลางความตื่นเต้นที่ได้มาเห็นพิธีสุดขลังเห็นจากหลังจากที่เห็นรุ่นพี่เจริญเติบโตยึดปฏิบัติกันเป็นประจำกันมาทุกปีแถมยังอัปเดตผลงานดีๆในปีนี้เป็นของขวัญให้แฟนๆเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีของช่องสามกันด้วยค่ะ
ก็ดีอยู่แล้วครับจริงๆเราเป็นนักแสดงครับการการได้ครอบครูหรือก็คือการได้มากราบไหว้ครูบาอาจารย์ย่อมเป็นสิ่งที่จะเป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์อยู่แล้วการทำงานในสายการแสดงหรือสายศิลปะก็น่าจะเป็นเป็นสิ่งที่เราจะสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราในการทำงานในอนาคตได้อย่างดีอืมเป็นไง
ครับก็รู้สึกดีใจครับสบายใจครับผม
ก็เหมือนเป็นอีกกำลังใจหนึ่งในการที่เราจะทำงานเหมือนแบบเรามีครูแล้วก็มีที่ยึดเหนี่ยวทางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยขาดครับผมมาครอบครูทุกปีเลยนะครับถือว่าเหมือนกับว่ามีครูคอยคุ้มครองนะครับตั้งแต่แรกๆเลยเราจะได้ทำงานแบบไม่มีอุปสรรคทั้งปีเลยครับ
ดีค่ะ แล้วก็อยากมาทุกปีค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ ได้มีแบบครูไว้ยึดเหนี่ยวเวลาเราเล่นละครหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราระลึกอยู่ในใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยขอให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับหรืออะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็เหมือนเป็นขอขมาขอขมากับหนึ่งปีที่ผ่านมาหรือหนึ่งปีที่เรากำลังจะก้าวไปเนี่ยก็จะขอขมากับสิ่งที่ที่เราอาจจะวันหนึ่งเราอาจจะพลั้งเผลอทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้เราก็จะสัญญาครูว่าถ้าเราสิ่งทำสิ่งที่ไม่ดีขอให้มีสิ่งที่มาเตือนใจเราว่าเราทำไม่ดีนะแล้วเราก็จะแก้ไขในสิ่งนั้นให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้
ทุกทีที่ขอก็จะเป็นขอในเรื่องของสมาธิเรื่องของแบบความเชื่อในการที่เราจะไปสวมเป็นตัวละครนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขออย่าให้มีอุปสรรคในการทำงาน
ขอให้การทำงานรุ่เรื่องเอ่อรุ่ล่วงแล้วก็ราบรื่นครับ
ของขวัญที่มีให้ช่องสาม สี่สิบเอ็ดปีก็คือเรื่องทาสรักค่ะ
ครับเกมร้ายเกมรักครับผมครับ
วนาลีครับ
ชื่นชีวานาวีค่ะ
ก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็พวกเรานักแสดงช่องสามแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและมีสาระให้กับทุกๆคนครับผม
ขอให้รวยครับ รวยแล้วก็รวยรวย ยิ่งดูยิ่งรวยอย่าลืมดูนะครับ